สวัสดีครับผม วันนี้ หายหน้าหายตาไปโดนครับ หนุ่มคำตานาหัวตะบี้เวลาครับ เดี๋ยวมาอัปเดตคลิปให้เบิง อันนี้ก็มาถ่ายให้เบิง บรรยากาศ บ้านสวนนะครับ รอบๆอันนี้เป็นบ่อปลาครับบ่อปลา ขุดไว้โดนแล้วล่ะครับประมาณ4 ปีปล่อยปลาไว้4 ปีแล้ว ปลาแรดปลาตะเพียนเน้นเป็นปลากินพืชครับปลาหลายครับอยู่นี่ ช่วงเวลาให้นี่ อันนี้คือบรรยากาศรอบๆหน้านะครับอันนี้เตรียม อันนี้ก็คือ หนุ่มคำตานาว่าสีล่องเลี้ยงกบมึงครับ ก็บ่ได้คาดหวังว่า สิเลี้ยงขายเลี้ยงหยังหรอกครับ ก็เลยลองเฮ็ดเล่นๆมึงว่าอยากให้มันมีเอาบรรยากาศนะก่อนครับ บรรยากาศว่า ให้มีเสียงกบฮ้องอบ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 คือยังสมัยตะกี้จ้า40 ปีที่แล้ว30 ปีที่แล้วครับ อยากได้บรรยากาศตรงนั้นกลับคืนมาครับก็เลย เฮ็ดแบบ ธรรมชาติเบิ่งครับเลี้ยงกบ เลี้ยงแบบธรรมชาติครับอันนี้หนุ่มคำตานาเฮ็ดไว้เฮ็ดผู้เดียวครับ ค่อยๆเฮ็ดไป เกษตรมือใหม่ครับ บ่ได้มีความรู้เรื่องหยังเกี่ยวกับเกษตรหรอกครับห่างหายไปโดนมันไปเคยเฮ็ดอยู่ก็เคยเฮ็ดแต่น้อยๆเฮ็ดนำพ่อนำแม่ครับพ่อแม่พาเฮ็ดนี่ครับ ก็ง่ายๆครับเอาเสาก็ตัดเอาไม้ไผ่ ส่วน ตรงนี้ก็เป็นผักติ้วครับ ถ้ามีกบแล้วปุ๊บ อยากกินต้มกบก็ใส่ผักติ้วกัน เก็บผักติ้วนี่แหละครับ อันนี้คือ ฝั่งทางนี้มันสิเป็นแบบบ่ต้องเฮ็ดเสายากครับ หนุ่มคำตานากะ ให้แม่บ้านเพิ่นปลูก ต้นไม้ป่าครับมีต้นหยังต้น พะยุง ต้นยางนาต้นสัก ปลูกเป็นแถวไว้ก็ดีครับบ่ต้องเฮ็ดเสายากก็เลยถือโอกาส อ้อมหมดเลย ง่ายๆตรงนี้ครับ หนุ่มคำตานากะมีความคิดว่าสิเฮ็ดเถียงนาอยู่ตรงกลางนี่แหละครับไว้แต่นั่งไว้แต่นอนเล่น ให้กบแตกควบๆอยู่ตรงนี้แหละครับ ส่วนนี้ก็เป็นทุ่งนา ส่วนอีกฝั่งทางนี้ ก็ว่าสิปลูกผักกันจองครับนี่เตรียมไว้แล้วนี่ เตรียมผักกันจอง ก็จะสูบน้ำใส่ให้มันเป็นขี้ตมครับ เดี๋ยวหนุ่มคำตานาก็สิ เดี๋ยวสิพาลงไปเบิ่งครับ อันนี้หัวตะเริ่มครับหัวตะเริ่ม ดินก็ยังแห้งอยู่ครับบ่ทันสูบน้ำใส่ หัวตะเริ่มเป็นนี่ก้าวแรกลองเบิ่ง อยากให้มันมีอยู่ไม่กินครับปลูกไว้จะกินครับตำบักฮุงครับ นี่ครับ ปลูกกับปลูกง่ายๆนี่ เดี๋ยวมื้ออื่นหนุ่มคำตานาก็สิ สูบน้ำใส่ครับ นี่คือปลูกไว้ บ่ได้เฮ็ดมันเป็นขี้เลื่อนครับดินมันซุ่มอยู่ ขุดแล้วก็ปลูกเลยครับ ส่วนอันนี้ก็คือ บรรยากาศรอบๆสวน อันนี้หนุ่มคำตานาก็ว่าสิสูบน้ำนี่แหละครับลง นี่เตรียมมาแล้วเครื่องสูบน้ำ สูบน้ำจากคลองนี่แหละครับ แล้วก็มาใส่ นี่หมองปลูกผัก กันจองหรือผักพายใหญ่เฮาครับ ส่วนพูนก็จะเป็นร่องน้ำที่หนุ่มคำตานาเฮ็ดทาง อ้อมเป็นสุดหัวหน้าได้ครับ อันนี้ก็สวนมะพร้าวที่ปลูกไว้ครับ กะ มันห่างหายไปโดนครับก็ค่อยๆเฮ็ดไป อีกอย่างหนึ่งเขาก็บ่ มีความรู้บ่เก่งคือยัง หลายๆเพิ่นที่ประสบความสำเร็จนะครับเนาะก็เลยเฮ็ดเล่นๆไป คลายเครียดไป อันนี้หนุ่มพัฒนากะ สูบจาก ซัมเมอร์นะครับโซลาร์เซลล์ มาเติมน้ำลงบ่อนี่ครับ ไปเติมน้ำลงบ่อ กันน้ำไหลขึ้นครับตอนหนุ่มพัฒนาใหม่ๆนี่โอ้ยน้ำแห้ง ปลาก็เริ่มบ่อไข่แล้วครับ ตอนนี้ต้องแพร่ ไปนั่งสังสรรค์กันปีใหม่ หาหมู่หาพวกมาหา อันนี้คือบรรยากาศ บ้านสวนครับ หนุ่มคำตานากับบ่แม่นยูทูบเบอร์แบบมืออาชีพเนาะครับ กล้องเครื่องอาจจะบ่ดี ก็เลย ถ่ายลงคลิปไว้ซื่อๆครับอันนี้มันนุ่มพวกนั้นเพิ่งไปซื้อท่อมาที่ต่อน้ำโซลาร์เซลล์ครับ ครับผม อันนี้ครับไว้จะให้ อาหารปลา อาหารปลาเนาะครับ ย่ำน้ำขึ้น จะได้นั่งง่ายๆ นี่ก็เป็น คลิปสั้นๆเนาะครับ อันนี้คือ บ้านสวนย่างเข้ามานี่ครับ อันนี้คือ ผักกันจวง ที่เตรียมไว้ครับ เตรียมไว้ที่สิเสียไปปลูก เนี่ยครับ ใส่รถใส่เล้งมาไปขอเพิ่นมาครับบ่ได้ซื้อหรอกบ้านเฮา เอาง่ายๆ อันนี้ก็ เป็นระบบน้ำแทงน้ำครับที่สูบไปแล้ว ตรงนี้ ส่วนนี้ฟุตตรงนั้นก็จะเป็นข้อไก่ครับ สิว่าสิเอาไก่ไข่มาปล่อยมือก้อนก็ปล่อยก็เลี้ยงอยู่ครับ มันเหลืออยู่ตัวเดียว ตรงนี้ ว่าสิเฮ็ดสวนบักซีดา สวนบักซีดาครับ ของปอซื้อครับตอนไปแล้วแต่ว่ามันท่านออกห่าครับก็เลย สิมาปรับดินตรงนี้ให้มันเรียบครับ ถมดินใหม่ สิเฮ็ดตรงนี้แหละครับตรงนี้ก็สิ มันพัฒนาขุดไว้สิปลูกหมัก น้ำเต้าครับพันเหย้าครับว่า อันนี้คือดินที่เตรียมไว้ครับ ดินเตรียมผสมไว้จะปลูกต้นไม้ อันนี้ก็เป็นพุทราสามรสหมากกระทันเฮานะครับหมากกระทันสามรส กำลังแตกยอดครับ มีอยู่ครับสองต้นนี่ละ เอาไว้จะกิน นี่ครับ อันนี้ก็เป็น เรือนเพาะชำง่ายๆครับเฮ็ดไว้ ตรงนี้ก็จะเป็นสวนมินิ สวนน้อยๆครับ เมืองสิเป็นยังไงเนี่ยก็ค่อยมาติดตามกัน ตรงนี้ก็ เป็นเบี้ยน้ำเต้าครับ พันธุ์ยาวๆ หนุ่มคำตานาว่าสิปลูกเอาเมล็ดพันธุ์มันครับ เมล็ดพันธุ์มัน นี่ครับ เพาะไว้ เฮ็ดเล่นเฮ็ดหัวๆไปครับ จักสิเป็นออกมาจังไดอันนี้บักฮุ่งครับ หนุ่มคำตานาขุดเอาตรงนี้นี่ แล้วก็มากาตรงนี้ ครับ เพื่อที่ให้ตัวมันแข็งแรง จังสิเอาไปขยายตาม คันไถนาครับ อันนี้ก็ต้นยางนาที่ทยอยปลูกครับ ยังบ่ทันปลูกเบิด มีต้นตายเนี่ย ต้นเหี่ยวเนี่ยครับ นะครับ อันนี้ก็เป็น ถั่วงอกครับ ปลูกถั่วงอกในถังลองเบิ่ง บ่ทันเกิดครับ สิลองปลูกเบิ่งว่าสิเป็นจั่งใด ก็ค่อยๆติดตามเบิ่งผลงานเรื่อยๆนะครับเด้อ คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับ